ดีใจนะเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ดีใจนะเห็นข้าวมันต้นมันแบนแล้วใหญ่มันแตกก้านแตกอะไรออก
เดี๋ยวมาดูพระ
ทีแรกมันก็เป็นด่านยังดูอย่างนั้นนะมันไม่น่าได้ใช่ไหม
ตรงนี้ด่านเยอะใช่ไหม
ข้าวมันไม่ด่านแบบนั้นนะข้าวอ่ะมันเหมือนว่ามันจะล้มลงไปเหมือนข้าวมันจะไม่ได้อ่ะพอเราเอาปุ๋ยนี้มาใส่แล้วมันฟื้นตัวขึ้นนะ มันซะน้ำลงไปเลยนะ
อ๋อมันในนั้นมันเฟะน้ำ
ใช่มันเฟะน้ำลงไปเลยนะ พอเอาปุ๋ยมาหว่านแล้วมันเป็นแบบนั้นนะเนี่ย
มันตั้งขึ้นเลย
มันตั้งขึ้นไง ก็ถึงเดี๋ยวว่าโอ้บอกน้องไม่ต้องไปหากาอื่นเดี๋ยวพี่มาแยกข้าวแล้วพี่ดำเองก็เลยบอกน้องอย่างเงี้ย
แรกนึกว่าจะต้องทำไหมเลย
ใช่คิดว่าต้องมา เอารถมาลงเทือกครึ่งอันแล้วก็มาซ่อมดำไหมกันแล้ว ตรงนู้นยิ่งเยอะคุยเดือนเยอะมากตรงนู้นอะ มองเห็นเลยดีใจ <laughs> ดีใจว่าเลย
เราก็ดีใจไปด้วยนะ เห็นพี่เขาชม
จากที่ไม่เคยมีเลยนะ
เป็นคุยไอเดือนทั้งนาทั้งนาเนี่ย เป็นตุ่ม
เนี่ยยิ่งนู้นยิ่งเยอะเลยอะ
ไอเดือน
คู่นี้แหละทำไม โอ้ตอนนั้นสวย
ใช่ปุ้ยอย่างนี้นะมากระแทกปุ้ยไปเลย
อืม
กระแทกไปเลยโอ้ยนี่มัน
นี่ต้นมันเป็นในนั้นเลยเนาะเป็นกอเลยเนาะ
แล้วต้นใหญ่
มันกอแบนแบนสวยเลย
สวยเลย
นี่ถ้าเราแยกออกมาแล้วก็ดำต้นเดียวต้น
นี่มันแตกสี่ห้างามแล้วนะ
เราทำเองเราจะรู้เนาะ
เดียวได้เลย
เพราะมันเริ่มแตกสี่ห้างามแล้วนะข้าวยังไม่ได้เดือนเลยต้นก็หกแล้ว
อืม
ได้กี่วันเอง
นี่ได้กี่วันเนี่ย
ว่า
ว่านวันที่25
ยังไม่ได้เดือน
นี่วันที่
ยังไม่ได้เดือน
นี้วันที่20
20
ยังไม่ได้เดือน
เหลืออีก 5 วัน
อ่าใช่ยังไม่ได้เดือนดีเลยเนี่ย
ข้าวยังไม่ได้เดือน
โอ้โห สุดยอด ปกติเราจะรู้ต้นเดียวเลยใช่ไหม
ต้นเดียวต้นเดียว
<laughs>
มันไม่สวยมันไม่แตกอย่างนี้
เออเนี่ยเดี๋ยวได้กอหมดเลยอะเนาะ
นี่แหละ
ตรงไหนที่เราไม่เคยได้แล้วเราได้มันก็เหมือนเราได้ข้าวเพิ่ม
เออ ใช่
อย่างวันตรงท้ายที่ไม่เคยได้
ตรงท้ายนั้นก็ได้เลยนะ
วันนี้มันได้ มันก็เหมือนเราได้ข้าวเพิ่ม
ท้ายคะนาเนี่ย
เนอะ
เราไม่ได้เราก็ได้
อืมอืม
มันจะห่างออกไปหมดเลย
ข้าวเพิ่ม
อืม
รอบนี้
เดี๋ยวดูรอบนี้มันปกเลยแหละ
รอบนี้
เนอะ
เราเนี้มันก็จะแน่นแน่นหมดเลยจากที่ข้างว่างเนี่ยแต่ให้มันโตแบบอายุประมาณสั่ก40-50
อืม ใช
วันแล้วมันจะแน่นแบบหน้าของเขาแน่น มันจะบีบหมดเลย
อ๋อเขานุ่น ลงยูเรีย2 รอบหรือ3 รอบเนาะ
โอ้
อันนั้นนะนะ
วัน นั้นมา
<laughs>
เขาก็พ่นอีก
ก็นี่แหละเคมีมัน
อืม
กำลังซ่อมนี่แหละเขาก็พ่นปูปูปู
โอ้น่ะนาแปลงนู้นนะเนาะ ของใครนั่นน่ะ
ของ บ้านใครไม่รู้บ้านผู้ใหญ่หรือบ้านอะไร
อืม
ลงยูเรีย2 รอบหรือ3 รอบแล้ว
เออ อ๋อแปลงนั้นเขาใช้เคมีอย่างเดียวเลยนะ อืม